วันนี้เราจะมาเอาไม้ไผ่ไปจับตอกเนาะเพื่อนๆ ไม้ไผ่ที่จะใช้จับตอกจะต้องเป็นไม้ไผ่บ้านเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาต้นที่มีลำเขียวๆนะคะ ถ้าเกิดว่าลำแก่เขาจะมีสีออกเหลืองๆเนาะ อันนี้เราจะเอาลำต้นที่มี สีเขียวๆเข้มๆหน่อย อันนี้คือเขาจะไม่แก่มาก เวลาเรามัด เราจับตอกแล้วเรามัด มันก็จะได้ไม่เจ็บมือเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้แหละลำนี้แหละลำเล็กๆนี่แหละ จะได้ดึง ได้ ได้แล้ว เลย ออกทางนี้ ว้าว ดึงได้บ้านนอ นี่ นี่ได้แล้ว แล้วเราก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนไปค่ะไปจับตอกกัน เสร็จแล้วเราก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปผ่าจับตอกกันนะคะ เพื่อนๆ จะไปจับที่บ้านค่ะ ได้แล้วได้หลายตอกอยู่นะคะนี่ เสร็จแล้วเราก็เอามาผ่าเนาะ เสร็จแล้วเราเอามาผ่าเพื่อนๆผ่า ทำให้ดีๆเนาะ ทำให้ดีๆผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาทำนะ อืม ฉีกออก แล้วเราก็จับเลย อืม ข้างๆคม ต้องขูดก่อนเนาะ ทำให้ดีๆก่อน นี่ ต้องไม่หนามากไม่บางมากเนาะเพื่อนๆเนาะหนามากก็จะเจ็บมือ บางมากก็จะ อ่อนเกินไปก็มัดไม่ดีเนาะเพื่อนๆเราทำไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่หรอกแต่ก็หัดเอาเนาะ นี่ใช่ละ บางอันก็หนาบางอันก็บาง นี่ <laughs> เนี่ยแบบนี้แหละทำไปเรื่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะแล้วก็เราก็ฉีกฉีกฉีกเนาะ นี่ได้แบบนี้แล้วได้แบบนี้แหละค่ะแล้วเราก็นี่ฟืด ทำไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆไม่ได้รีบร้อนฟืด ดึงต้องอย่างนี้นะคะถ้าฉีกยืดอย่างนี้แหละมันก็จะไม่เท่ากัน ต้องดึงอย่างนี้ตึ๊ด ตึ๊ดนี่ นี่ อ่อนมั่งแข็งมั่ง เรามัดเองดอก <laughs> นี่ นี่ ได้หลายเส้นนะคะ ไม้ไผ่ลำหนึ่งก็ได้หลายเส้น แต่ว่าต้องใช้เวลานิดนึงเนาะเพื่อนๆเนาะ เพื่อนคนไหนทำนาเขาก็เตรียมการไว้แต่เนิ่นๆแต่เราไม่มีเวลาก็ไม่ได้เตรียมการ ก็มาทำเวลาจะ ถอนกล้าสองสามวันนี่นี่เห็นไหมคะได้แล้วค่ะเดี๋ยวเรา ทำไว้เยอะๆแล้วเราก็ไปตากแดดแล้วเราก็อีกสองสามวันก็ใช้ได้เลยเนาะเพื่อนๆเนาะโอเคค่ะเพื่อนๆคลิปหน้าก็เจอกันนะคะคลิปนี้พามาทำต่อ หัดทำค่ะ บ๊ายบายค่ะคลิปหน้าก็เจอกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ